วัคซีนโควิด เห็นมีกันอยู่หลายยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อแต่ละประเภทต่างกันอย่างไร Inactivate วัคซีน วัคซีนเชื้อตาย Viral Vector วัคซีน ตัดต่อ genetic ส่วนหนึ่ง ใส่ในไวรัสชนิดที่ไม่เป็นอันตราย mRNA วัคซีน เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการผลิตวัคซีน Protein-based วัคซีน สกัด spike protein บางส่วนของเชื้อไวรัสมาสร้างเป็นวัคซีน จากกระแสต่างๆ ทำให้คนจำนวนมากเกิดความกังวลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี และถ้าฉีดควรฉีดยี่ห้อไหนดี
เวลาใช้จริงๆเราเรียกว่า real world situation ก็คือเป็นสถานการณ์ใช้จริง เราจะเห็นว่าตัวเลขหลายตัวของวัคซีนทั้ง Sinovac ทั้ง Astra Zeneca ที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ย เวลาใช้จริงเนี่ย ปรากฏว่าสามารถต่อสู้กับเรื่องโรครุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ย ได้เกือบ 100% ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะฮะเกือบ
อืม ค่ะ
100% แต่เราต้องเข้าใจนะอย่าง
ค่ะ
Astra Zeneca เนี่ยที่อินเดียใช้ไปถึง60กว่าล้านคนละ
อืมค่ะ
ที่เกาหลีเนี่ยใช้ไปประมาณ7ล้านคนละประเทศไทยเราใช้ไปแสนคนดังนั้นอันนี้จะเป็นก้อนใหญ่ที่เรากำลังจะมานะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราจะเรียนรู้เราก็เรียนรู้ว่าแล้วเขาทั้งเกาหลีทั้งอินเดียเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง
ค่ะ
นอกจากความไม่มั่นใจว่าควรเลือกฉีดยี่ห้อไหนดี ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน
จริงๆแล้วจากทั่วโลกเนี่ยนะฮะก็มีรายงานมาเรื่อยอย่างแม้กระทั่งในอเมริกาที่ใช้ Pfizer กับ Moderna เป็นหลักนะเขามีรายงานมาเป็นร้อยเลยนะครับ100 กว่าคนเนี่ยแม้กระทั่งเกาหลีก็มีรายงานมาแล้วนะครับว่ามีเสียชีวิตเหมือนกันถ้าใครที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะตรวจศพทุกรายนะครับเขาก็พบว่ามีคำอธิบายหมดเลยประเทศไทยเรายังไม่มีถึงแม้จะได้ข่าวว่าเสียชีวิตนะแต่หลายรายตอบได้หมดเลยนะเช่นมีหัวใจวายมีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอันนี้ตอบได้หมดอยู่แล้ว
เรื่องผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนก็มีข้อสงสัยตั้งคำถามกันมากมาย
เราจะเห็นว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ยมีผลข้างเคียงทั้งนั้นนะครับไม่มีตัวไหน
อืม
100% ผลข้างเคียงชนิดที่ปวดบวมแดงร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมออยู่แล้วแต่ Sinovac เนี่ยปวดบวมแดงร้อนเนี่ยแล้วก็ปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวเนี่ย จะพบประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งไม่ว่าจะเป็น Pfizer ซึ่งเป็น mRNA กับแพลตฟอร์มของ Astra Zeneca อันนี้ผลข้างเคียงเนี่ย 50-60% นะครับ
อื
แม้กระทั่ง
ม
Moderna ซึ่งผมเห็นข้อมูลไปเร็วๆเนี่ยก็ 50-60% แต่สิ่งที่เรากังวลก็คือผลข้างเคียงรุนแรงปรากฏว่ามีผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ยพบเนี่ยประมาณสัก10 กว่ารายเท่านั้นเองจาก 200,000
เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน ฉีดแล้วทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ผู้สูงอายุควรฉีดจริงเหรอ ภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไร สำคัญอย่างไร แล้วถ้าทุกคนพร้อมฉีดวัคซีนจะเพียงพอไหม ทุกประเด็นข้อสงสัยติดตามได้ในรายการอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้ วันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคมนี้ เวลาบ่าย 2 ทาง Nation TV ช่อง 22 และ Spring ออนไลน์